ไปอีกแล้วครับ อืม ไปแล้วครับ โอ้
มาอยู่บ้านอยู่คำเจริญไหมพี่
โอ้ครับ อืม ขึ้นบ่ครับนี่ โอ้โห ใส่สวยอยู่ครับ
หนังอิหยังน้อง
อันนี้ก็เทใส่มา หาไม้ขีบแม่นางแย้ม
ปลามีลูกโดดพร้อม
บ่อยากนัวปานใดเนาะ
อ๋อมีลูกโดดด้วยมือนี่
แต่ว่าบัดบัดซิม
ผิดปกติ สวัสดีครับเต้ยบ้านนอกครับมื้อนี้พาทุกท่านมาพายเรือตกปลากระสูบ อยู่หนองบัวเนาะเขตบริเวณของหนองทองใหญ่ครับ กะ คันที่ใส่มื้อนี้เนาะก็เป็นคันเบ็ดที่ เอฟ ซี ส่งมาให้ครับพ่อเลี้ยงเพิ่นส่งมาให้ตั้งแต่โดนแล้วล่ะเนาะก็เอามาใส่ตกปลากระสูบดูอยู่ครับเพราะว่าเวลาตกปลากระสูบเราต้องใส่ คันยาวๆเนาะมันจะได้หย่อนไปไกลๆครับปลาพวกนี้มัน กินอยู่ในระยะไกลอยู่ ลูกเบ็ดที่ใส่มื้อนี้ครับจินดามณีเนาะ กะ ผมใส่เบอร์ห้าครับอันนี้เบอร์หกเอามาเผื่อไว้ซื่อเนาะ เผื่อมันพอตัวใหญ่ครับ ก็สายเอ็นครับสายเอ็นจินดามณีสำหรับตกปลากาหรือปลากระสูบ น้ำเฮอน้ำแหนเนาะนี่ครับ ที่มัน หย่อนลงยากๆจั่งซี้เนาะเราต้องใส่สายเอ็นแข็งๆครับ สายเอ็นแข็งๆนี่หย่อนลงไปมันจะลงง่ายถ้าเกิดสายเอ็นอ่อนๆมันจะ มันจะค้างแล้วมันบ่ลงเลยเนาะ สำหรับเหยื่อที่ใส่มื้อนี้ครับก็ลืมบอกเนาะ กุ้งครับกุ้งฝอย กะมื้อนี้ไปสอนเอาเนาะได้มาพอสมควรครับ แต่ว่าอากาศร้อนเราก็ต้องมีแบบ ตัวนี้นะครับม่านปิดไว้แหน่เอาใบบัวนี่นะครับ ไปครับพาปลาบัวเข้าไปก่อนนะ <laughs> พู้นนะครับทางแหนพู้นเนาะที่เราจะไปตกปลากระสูบนะครับ ปลาบัวเนี่ยมีแต่กระสูบน้อย ลุยออกไปกันครับ จุดแรกเรา เห็นกระสูบมันบ่อนอยู่นี่ครับ หึ ไปแล้วครับ เดี๋ยวเห็นกุ้งอยู่ โอ้ ปลามันโตบ่ใหญ่ครับ พู้นน่ะโอ้ สูบตัวนั้น ตัวใหญ่อยู่เดะครับหม้องใดนี่ เอ้าปลาเข็มครับ ปลาเข็มกิน กลืนแล้ว อืม <laughs> ตัวแรกครับเป็นปลาเข็มครับ ปลาเข็มก็เอาไปทอดครับสุดยอดคือกันเนาะ กินอยู่ครับ กระสูบน้อยบ่คือหลากจั่งซี้ อืม โอ้ย เรือหมุนไปหมุนมาอยู่ครับ บ่เข้าที่จักเทื่อ อยู่นำแหนจั่งซี้ล่ะครับ บ่มีแนวยึดเรือ ไปแล้วครับ โอ้ หลุด หลุด <laughs> บ่หลุดครับ โอ้ มานำแหนเลย โอ้ โห หลุดลงเรือแล้วครับ ไว้นั่นล่ะ โอ้โห มันจะดึงบ่ขึ้นครับ ดินแห้งคัก อืม อืม <laughs> ตัวน้อยครับ ปล่อยไปโลด ไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โห ดึงแห้งคัก เป็นตัวใหญ่ กุ้งดิ้นหรือปลากินนะครับ ปลาครับ <laughs> สูบใส่กำลังใหญ่เนาะ ไปอีกแล้วครับ สวยอยู่ ไปแล้วครับ ตัวน้อยอยู่ตัวนี้ อื้อฮือ อืม อืม โอ้โหเบิ่งครับ ลากเหยื่อขึ้นมา นำมากินเสย ตัวน้อยครับ ตัวน้อยหลายอยู่นี่ โอ้โห โอ้โห ดึงแฮงคักแต่ละตัวนี่ อืม <laughs> ตัวรุ่นเดียวกันเบิดครับ มี เอฟ ซี จอดเบิ่ง เอฟ ซี จอดรถเบิ่งครับ <laughs> จักแม่น เอฟ ซี หรือเขาเจ้าสงสัยว่าเราเฮ็ดอิหยังอยู่กลางน้ำ <laughs> อือโอ้โห โอ้ ตัวน้อยครับตัวนี้
แฟนเพจมาหา
ครับ กระสูบหน่อยครับ อ่ะ เอฟ ซี เพิ่นมาหาครับ แฟนเพจเนาะ มาเบิ่งซีดเบ็ดครับ <laughs> ว่าอยู่อำเภอเดียวกันนี่แหละเนาะ แต่ว่า บ่พ้อกันจักเทื่อครับมื้อนี้ ขับรถไกลก็ได้บ่ครับ ได้จอดเบิ่งเอา <laughs> ก็พอดีแหละครับ มาแต่ไสครับเนี่ย
มาอยู่บ้านอยู่คำเจริญไหมพี่
โอ้ครับ อืม ขึ้นบ่ครับนี่ โอ้โห ใส่สวยอยู่ครับตัวนี้ <laughs> ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ <laughs> แต่เพิ่นจะทักทายเที่ยนึงครับบ่ได้คุยกันหลายปานใดเนาะ เดี๋ยวตกต่อนะครับ ปกติ เอฟ ซี ไกลไปไกลมาก็จะ พ้อกันดูอยู่ครับแต่ว่า บ่มีโอกาสได้จอดคุยกันจั่งซี้เนาะ <laughs> กระสูบครับ เงียบแล้วครับปลาหมู่หนึ่งอยู่นี่ ไปแล้ว แต่ว่าคันได้ ปลาตัวใหญ่จุดละตัวก็ยังไคอยู่เดะครับ ดีกว่ามีแต่ตัวน้อยๆเนาะ กินอยู่ครับ อือโอ้ใส่สวยอีกแล้วครับตัวนี้ ครับแล้วครับ โอ้ กระสูบ มื้อนี้ได้ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับ ส่วนหลายเนาะ งามมาสองตัว โอ้โอ้โอ้ ตัวน้อยบางตัวมันกินเลิกครับ โอ้ยโอ้ย เอา โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวผมปล่อยปลาหน่อยก่อนนะครับมันเต้น <laughs> ปล่อยไปส่วนหนึ่งแล้วครับส่วนที่มันบ่เป็นตลอดผมก็บ่ปล่อยเนาะตัวน้อยๆเนาะ เพราะว่าปลาพวกนี้มันใจซ้อครับกระสูบใจเซาะ ตายง่ายเนาะ ครับ ใส่งามๆก็มี สามสี่ตัวเนาะ ตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปกลับบ้านกันเนาะครับ พายเรือไปไว้ก่อนครับมุมพุ่นละมาไกลเติบอยู่เนาะ พ้อกันอยู่บ้านพุ่นละครับ
น้องเฮ็ดรถให้หิวน้ำติ
โอ้ย
กลายไปเด็ดเด็ดผักไอ้แยงมันนั่นไปเลยลูก
เล็งๆมันก็ขึ้นบับบับโลดล่ะ
ใส่ปุ๋ยบนก่อน
เขา
แต่ว่าเขียน
เด็ดเท่าได้แห่งแตก
ว่าย
เริ่มเศร้าเดี๋ยวยังขึ้นยังมันแรงแหงมัน
เออมันแรงแดดมันแดดคักไร
สิให้แกงห้อยก้อนบ่นี่
ฮะ
ตะพัดมาได้ออกไปโหเดียว
ไป
จูดี้จูดี้ เขามา
หัวหน้า
เออ
ได้เป็น
เอื้อเอื้อมันไผเอื้อ
เกลือ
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 เกลือไผบ่แม่น อ้อยจังได
เจนไม่อ้อย
เออเออ เกรดสนับเกรด
แต่ยังที่ตัวเนี่ยคนซื้อไว้สามปุก ไปแก่เราเด้อว่าซั่น
ทางนี้ทางนั้นมันบอก
ข้างใต้บ่ออกออกข้างเทิงออก
ว่าว่าไปละ
หน้าตายเขาก็กินทั้งเทิงทีเขาเจ้ายังตัว
พอมัน
อืม อย่างยอดเขียวยอดแหล่
โอ้ยยอดแหล่มัน ซุ่มยอด
ยอด
คันคันกลมๆมันปักเนี่ย เด็ดเอาลูกทั้งทั้งตำเด็ดเอา บ่มีใบแต่ว่ามีหมาก เอาแล้วลูก มา โหบึบเลย เอาเอา
ธรรมชาติเลย
ไป พรุ่งนี้เว้นยีหล่ะ เก็บ
เวนคืออะไรเวน
ทำความสะอาดหอ จูดี้
วันพฤหัสจะเป็นเวรอีหล่ะกับเวรเก็บ
อืม
แคม
จ้า
เอาต้องหมักเมา
ร้อนมากเลย
ยิ่ง
แกงมันต้มมันเป็นจังซี่แหละ
ใส่ได้นะ
ใส่เลยบ่
เกลือใส่น้ำ ถูกไป
จืดอะไรหน่อยแต่
อันนี้ เอฟ ซี ส่งของมาให้เนาะครับ กะผู้ใดก็นางแพม อ่านชื่อให้อ่านเนี่ย
ชื่ออยู่ไหนชื่อไม่มี โอ้นี่ กศิลา
มันกะอยู่บ่
นี่เด้
สุนี่สี
กศิลา
ศิลาบ่
พี่กศิลาเนาะส่งของมาให้จะดี <laughs> มาแกะกล่อง <laughs> รุ่นคักก็เอื้ออีก
จักสิแม่นของเพิ่นหรือของเจ้าของบุ
ผู้ใดคนรุ่น
อืม
มีอะไร
จะดีแกะซอยจะดีแกะซอย <laughs> เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยมุดเข้าไปละ
พี่เยี่ยมก็ให้ โอ้จ้ะ
โอ้อุ้มโอ้ขนม
ขนม โอ
จูดี้แห้งมากว่าหันน่ะ
้
ขนมขนมโอ้ขนมข้นตัวนี้บ่แม่นของเธอ
ขนมของ
ไม่
กินกินได้ไปหรอ
กินได้แล้วเนาะเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดสุกแล้ว
บ่แม่นนั่น
กินได้เลยย่ายกินได้เลย
นี่คืออย่างพี่แพร
กินได้เล่นบ่
แม่ก็บ่ฮู้
หมากกระบกบ่แม่
อันนี้กีวีกีวีตากแห้งเหรออืม
แม่นแม่นเขาเจ้าเอากาบมันถิ่มบ่ ต้องแกะกาบออกติ
ใช่ใช่
คุณหลายๆเด้อค่ะ
กิน อันนี้เม็ดมะม่วงหิมพานต์
อันนี้ห้องน้อง
อันนี้ลูกเกดอันนี้
มะม่วงหิมพานต์
นี่เกียร์
ทำแม่ขอพูดถึง
เดี๋ยว
ของมากน้องแย้มเลยลูกเกด
จูดี้ขอบคุณไหมจูดี้
กินขมบอ
กินบ่ได้
ขอบคุณไหม
พี่แพมนี่กินขมบอ
ขอบคุณป่ะนี่
อันนี้มันเป็นอ่า
โอ้ย แล้วก็เต้ยปิดจอกัน
ลูกเกดนางซิมเบิง
นี่นะครับของที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับ คุณพี่กศิลาแม่นคุณพี่บ่บูเนาะกะขอเอิ้นว่าคุณพี่เนาะครับเนาะ <laughs> เพราะว่าบ่มีชื่อนำหน้ามาเนาะก็ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับของมื้อนี้เนาะมีพวก
อันนี้
เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนาะครับ
มะม่วงหิมพานต์
ก็มีพวก
ขนมขบเคี้ยวยังฮะนี่
เย็น
แนวกินหั่นล่ะ
เชอรี่
เชอรี่เยลลี่บ่
เชอรี่ ไอเชอรี่เชอรี่นะส่งในวันวะ
อันนั้นมันเคอรี่
บ่แม่น
เชอรี่
เชอรี่เชอรี่
เปรี้ยว
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ขอกินอันนี้เนี่ย
มีน้ำจิตน้ำใจ ให้ลูกให้หลานเฮา เอาแซ่บบ่ลูก
ผักใส่ดอกแพ็ค
หนังยังน้อง
อันนี้ก็เทใส่มาก
เอ้ย
คอยว่าเจค่ะค่ะ
รถมันโอเค
เอาปลามันก็อยู่คือเก่า
ไม่เป็นหน้า อีหยัง
เจน บอกว่าเฮ็ดให้
ว่าแม่นเพิ่นเฮ็ดขายบ่ฮึ
เป็นนางเอกร้องนางเอกน้อยว่าซั่น ก็บ่นั่น อืมอันนี้
มันจะเป็นจั่งซี้ล่ะ
แซ่บอยู่
กินไหมแม่
นั่น
เพิ่นสิเฮ็ดขายคือใด
อิหยัง ได้เฮ็ดเอาอิหยัง
เบิงแม่ร้านนึกว่าลูกเกดเป็นบักมัน
อัน ไปไปเอาปลาข้างเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดปลาข้าง
ที่แม่อ่านมัน
อืมเฮ็ดกันบู
กินเดบอ
ตอนนั้นเนาะ
อันนี้กินมาได้นะกัน
เอาใส่เลยลูก
น่ากันบูดด้วย แม่กินได้ทั้งลูกเดบอ
รู้เรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกิน
นี่เราด่าตะกันอยู่บ่เซาเสีย เฮ็ดแบบปรุงธรรมดานี่แหละ
คือหอมเลย
ผงชูรสใส่เกลือ
แค่มันต่างโอ้ คันน้องมันบ่เป็นจังซี่มันบ่เป็นจังซี่เนาะ
เม็ดนึงนี่ทำซ่า
สิเฮ็ด
ลาบอร่อยบ่เฮ็ด
โชลี่
สิเฮ็ดแนวกินยัง
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดลาบให้อร่อยอร่อยเด้
กีวีเปรี้ยวอ่ะ
มันนี่มะม่วงหิมพานต์ มันบ่
กินน้ำแน่
อืมมะม่วงหิมพานต์รู้จักอยู่
อันเป็นไม่เปรี้ยว
มักเม็ดอันนี้แหละ ลาบปลากระสูบเฮามื้อนี้
มันหวาน
ยังอร่อยอร่อยเลย
ปลาจักโตพอมื้อนี้
ปลาสิบเอ็ดตัวคนเดียว
ที่พี่แป้งเปิดเปิดแล้วนะ
ปลามันโตบ่ใหญ่เนาะครับเฮาก็จัดลาบเลยแหละ
เพิ่งเป็นสักขาว
มื้อนี้
เป็นหลากหลาย
หาไม้ขีบแม่นางแย้ม
มันกินข้าวไม่มาหัน
นี่แม่ก็เจอ เจอน้องใหม่
อะไรอ่ะ
ไงนำ มา
เอาอย่าเลียนไปลูก
มาก็ มาต่อหอยเชอรี่
ดูดิย่างๆดูก็เหยียบเล่นมันตัวน้อยตัวเล็ก
เมนูเราก็คือลาบปลากระสูบครับกระสูบตัวบ่ใหญ่ดอกเนาะแต่ว่าก็
เอาดูก้นออก
อาจารย์ยายทางซ้าย
อาศัยหลายๆตัวเอาครับ
ครับ
เอาดูก้นออก
<laughs> แล้วก็มีแกงหอยจูบเนาะครับก็ซื้อมานำยายอยู่ข้างหนองนั่นแหละครับ
หอยที่รัก
เพิ่น
ให้ที่รัก
เพิ่นงมอยู่นั่นเพิ่นก็เอามาขายอยู่ข้างหนองอะเนาะเราก็เลย
ไปหากินได้ซื้อ
ซื้อซอยเพิ่นครับ มาแกงใส่นำกันมากิน
ไปซื้อเอาเบิดมื้อ
ลาบปลากระสูบกับแกงหอยเนาะหอยจูบครับมากินข้าวนำกันนะครับข้าวแลงแล้วครับช่วงนี้
ค่ะ เขียวๆเต็มมัน
มาเด้อครับมาเด้อกินข้าวเด้อ
มากินข้าวนำกันจ้า
น้องแพมนะครับก็
แรงนำกัน
ช่วงนี้ เข้าโรงเรียนแล้วเนาะกลับมาก็จะค่ำๆแหน่จักหน่อยครับ
อ้วนจ้ะ
อันนี้ยายซื้อเอาว่ะ
ซื้อ
อืม
แต่ว่านางแจงบ่ทันได้มาเนาะนางแจงไปมหาลัยพู้นก็จะอยู่ไกลบ้านอยู่ครับ
อ้วนเลย
บ่ได้กลับมาง่ายแหละ ช่วงโอกาสว่างๆพู้นแหล้วเนาะ สิได้มา
น่ากิน
อื้อหอยแต่แซ่บคัก
ลาบปลาก็มีลูกโดดพร้อม
บ่อยากนัวปานใดเนาะ
อ๋อมีลูกโดดด้วยมื้อนี้
แต่ว่าบัดบัดซิมนัว
ผิดปกติปกติบ่มี
ปกติผม มื้อนี้ต้องการลูกโดด
นำนำ
ครับวันนี้ต้องขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับผมเต้ยบ้านนอกขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
หนูโรงเรียนมา
ถ้าลูกที่ดูดก็อย่าง
โอ้ดูดบ่ได้เด้อ ดูดคือพ่อดูดบ่ได้เด้อจักหน่อยเด้อ
เออมันจิ้มมันบ่ได้
ถ้ามันเข้าข้อพอถึงกำปั้นฟาดหลังให้หรอกปุ๊บ
คือพ่อต่ำ
อืมจิ้มบ่ได้ มันดูดเข้าไป
ฮ้อน
อืม ครับอยู่